สวัสดีค่ะพี่ท่านวันนี้นะคะมาพบกับช่องสัทธาพระบ้านค่ะ EP นี้นะคะคือ EP ที่269ไข่พี่ EP ที่พี่กำลังรับชมอยู่ในตอนนี้นะคะคือ EP ที่269ค่ะวันนี้นะคะทางช่องสัทธาพระบ้านของเรานะคะพี่มีพระบ้านนะคะมาเปิดแบ่งปันราคาหลักร้อยอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่หากชมชอบแล้วชมถูกใจแล้วอยากปิดด่วนตรงไหนโทรสสยด่วนใส่ตรงนี้ที่เบอร์0 8 0 9 5 3 2 6 2 3ค่ะ โทรปิดด่วนได้เลยนายพี่มีแบบละหนึ่งองค์เท่านั้นหมดแล้วหมดเลยค่ะจัดส่งฟรีปลายทางถึงหน้าบ้านนายพี่แต่ละรายการนะคะหน้าเก็บหน้าบูชามากๆไขรพี่แต่ละองค์ไปไวมากนายพี่ตัดสินใจให้ดีปิดให้ทันนะคะแต่ละรายการหน้าเก็บมากๆไขรพี่เปิดแบ่งปันราคานายพี่ต่ำกว่าหน้าร้านแน่นอนหลักร้อยเท่านั้นไขรพี่ ใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับไปบูชานายพี่พระบ้านเท้ๆเดิมๆแบบนี้ค่ะน้องนายพี่แนะนํานะคะให้พี่กดไลค์กดติดตามกดแชร์ไว้ก่อนค่ะเวลาน้องลงคลิปนะคะพี่ๆจะได้รับชมแล้วก็ปิดทานก่อนใครเพื่อนนายพี่เพราะว่าราคาแบบนี้นายพี่มาพบมาเจอเจอกันได้ในไลฟ์สดทุกวันที่ช่องศรัทธาพระบ้านนายพี่แต่ละองค์แต่ละรายการนะคะน่าเก็บน่าใช้น่าบูชามากๆค่ะเป็นพระบ้านเท้ๆเดิมๆเลยนายพี่นี่ค่ะอยากปิดด่วนนะคะโทรมาปิดได้ที่เบอร์080 32623ค่ะเบอร์โทรขึ้นไว้ที่หน้าจอนะ หากพี่ๆนะคะอยากปิดรายการไหนแจ้งปิดแบบนี้ได้เลยสมมติพี่อยากปิดรายการที่3 4มสี่ห้าหกนายพี่สี่รายการนี้พี่แค่บอกว่าขอปิดรายการที่3ามนาพี่สี่ห้าหก EP ที่269แบบนี้ได้เลยสมมติพี่อยากปิดรายการที่7ดนะคะพี่แค่แจ้งน้องบอกว่าขอปิดรายการที่7 EP ที่269แบบนี้ได้เลยค่ะใครเช่าหาบูชาครบ2องค์2รายการขึ้นไปนะคะในรอบจัดส่งเดียวกันหรือใน EP เดียวกันแบบนี้นะพี่พี่รับส่วนลดทันทีค่ะ100บาท ต้องบูชาครบ2องค์2รายการขึ้นไปเท่านั้นนะพี่ได้รับส่วนลดทันทีค่ะพี่100บาทค่ะเพื <C> ่อไม่เป็นการเสียเวลานะ,ะพี่เรามาเริ่มรายการที่1กันเลยค่ะรายการที่1นะพี่เป็นรายการสายเนียวแห่งยุคแห่งตำนานเลยค่ะพี่นี่ค่ะจะเป็นเหรียญน,นะพี่หลวงพ่อคงุ่แรกค่ะวัดบางกระพร้อมนาพี่นะเหรียญน,นี้นะพี่ปีเก่าปีลึกมากๆค่ะออกตั้งแต่ปี2484แล้วค่ะนี่ค่ะเป็นเนื้อเปียกทองคําแท้นะพี่ดู งามมากค่ะเห็นหน้าตาหลวงพรโคงนะพี่วัดบางกระพร้อมชัดคมแบบนี้เลยค่ะพี่เก่าแค่ก่อพลาสติกนะคะแล้วก็มาพร้อมนะพี่นะลูกสะกดไข่พี่นี่ค่ะงามมากค่ะพี่มีหูห่วงนะคะผูกด้วยจีวรของหลวงพรโคงด้วยข่พี่ดูค่ะเข้มขังเก่ากึ๊กข่พี่นี่ค่ะพุทธคุณรอบด้านนายพี่นี่ค่ะงามมากค่ะพี่ดูเมตตาค้มนายพี่แล้วก็เส้นหน้าผากค่ะดูร่องน้ำหมาข่พี่ดูพศค่ะปีสองสี่แปดสี่นายพี่ดูโอ้โหคมงามมากค่ะพี่เนื้อเปียกทองคําแท้เลยนะคะพี่นี่ค่ะ ด้านหลังไขพี่ลายเส้นลายยันนะคะคมทุกจุดไขพี่ใครนะฮะศรัทธาท่านไม่ควรพลาดเลยไขพี่วงการนี้นายพี่ใครมีเหรียญของท่านเก็บนะถือว่ามีของดีติดตัวติดมือไขรพี่องค์นี้รายการนี้ใครรับนะน้องเปิดหนังปันกันไปไขรพี่ชุดนี้นะน้องขอเปิดห่างปันเพียงนะใขรพี่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะหกร้อยห้าสิบบาทไขรพี่ได้ไปพร้อมนะคะลูกสะกดไขรพี่นี่ค่ะสะกดสิ่งไม่ดีนายพี่พลิกร้ายกลายเป็นดีไขรพี่สายเหนียวหน้าคุ้มภัยแฉลคาดไขพี่ดู เก่ากึกนะคะลงลักทักเชือกนะพี่ล้อมรอบนะคะลูกสะกดแบบนี้เลยค่ะเหรียญก็คมงามไผ่พินก็เปียกทองคํานะใครได้รับไปนาะยพี่ได้ของดีจากมือท่านแน่นอนพี่ดูโอ้โหเก่ากึกเลยนะคะมีจีวอนพร้อมใช้เลยนาะยพี่นี่ค่ะรายการนี้รายการที่หนึ่งใครพี่เปิดแบงก์ไปกันไปหกร้อยห้าสิบาทเท่านั้นค่ะส่งฟรีปายทางถึงหน้าบ้านไปเลยใครพี่น้องจะส่งจริงจะส่งไวคะ่ะไม่เกิน2วันได้รับของนะคะรพี่ไม่ต้องโอนเงินค่ะเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยพี่แค่แจ้งชื่อที่อยู่นะคะที่พี่สะดวกรับนายพี่ โทรมาปิดโทรมาแจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยไขรพี่ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะไม่ต้องโอนเงินใครพี่ไม่ต้องทักข้อความก็ได้นะคะแค่โทรมาแจ้งชื่อที่อยู่ว่าอยากบูชาองค์ไหนนะคะพี่แบบนี้ได้เลยง่ายๆมากนะคะพี่มาตอนวันที่รายการนี้ค่ะเป็นรายการที่2นะคะจะเป็นพรพปิตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงะคะ่ะพี่ดูนี่ค่ะใครยังไม่มีเก็บนะพี่ภาพของดีจากหลวงปู่เอี่ยมมากๆนะคะเพราะว่านะพี่พรพปิตาพิมพ์นี้นะคะเป็นพรพปิตาที่สร้างชื่อสร้างตำนานให้ท่านเลยใครพี่เป็นพรพปิตาสายเหนียวของท่านเลยนะคะนี่ค่ะ เป็นนะคะทาจากเนื้อผงคุกลักไข่พี่ลงรักปิดทองคําแบบนี้เลยค่ะติดหนึ่งในชุดเบญจาภาชีด้วยนะคะประเภทพระปิตาเนื้อผงคุกลักไข่พี่เขีมขังศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะนักเลงพระหรือวงการพระเครื่องนายพี่ให้การยอมรับพระของท่านมากๆนะพี่นะพระปิตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงไข่พี่ดูค่ะลำแขนลำขานายพี่เนื้อลักนะคะเก่าๆแห้งๆมันๆแบบนี้เลยไข่พี่ลักยิ่งเก่ายิ่งแห้งยิ่งมันนะคะแล้วก็ฉรุมือแบบนี้ด้วยไข่พี่เป็นเรี่ยมกรอบเงินโบราณนายพี่ดูค่ะ งามมากๆเลยนายพี่ใครจะโชคดีวาสนาถึงด้านหลวงปู่เอี่ยงวัดสะพานสูงนายพี่องค์นี้น้องแนะนําเลยใครพี่ไม่ควรพลาดนะคะน้องเปิดปันเพียง550ยบาทเท่านั้นใครพี่เปิดแบงปันกันไปใครพี่นี่ค่ะของดีน่าเก็บแบบนี้นะคะใครจะเก็บไว้เป็นสมบัติให้ลูกให้หลานนายพี่ยินดีด้วยใครพี่พี่ได้ของดีจากมือหลวงปู่เอี่ยงวัดสะพานสูงไปแน่นอนรายการนี้รายการที่26ขออภัยค่ะ5 5าบาทเท่านั้น มาตอนที่รายการนี้ค่ะเป็นรายการที่3นายพี่จะเป็นพระปิตาค่ะเนื้อนี้เป็นเนื้อศักดิ์สิทธิ์หายากมากนะพี่ดูรู้เลยนะคะว่าเป็นของหลวงนายพี่พ่อทับนายพี่วัดทองค่ะพี่ดูงามมากๆค่ะพี่พระปิตาหลวงพ่อทับวัดทองค่ะ ทักลวดโบราณนะพี่ล้อมรอบมาแบบนี้ค่ะเป็นเนื้อเมกกะพัดไ่ะพี่มีฤทธิน์นายพี่ในตัวค่ะไม่ปลูกเสกก็เข้มขังนะคะนี่ค่ะเป็นแร่ธรรมชาตินายพี่ต้องเกิดจากการเล่นแร่แปรธาตุนายพี่ถึงจะได้นะคะเนื้อนี้มาครอบครองเป็นปลุกเสกนายพี่ให้เราได้บูชาการขพ่พี่รายการนี้นะคะเป็นพระปิตาของท่านเลยเป็นหลังยันยุ่งนะคะหลวงพ่อทับวัดทองข่พี่สายเหนียวแค้วค้าคงกระพันไม่ควนธาตุเลยหลังยันยุ่งแบบนี้เลยค่ะพี่ดูโอ้ลายเส้นลายยันนะคะคมมากข่พี่ดูค่ะ เป็นเนื้อเมอกะพัดไข่พี่เป็นเนื้อศักดิ์สิทธิ์หายาค่ะไม่ผูกเสกก็เข้มขังนะดูนิ้วมือไข่พี่นี่ค่ะปิดตานายพี่แบบนี้เลยค่ะปิดตาปิดหูนายพี่ปิดทั้งหมดนะคะแบบนี้เลยไข่พี่ความหมายดีมากนะคะองค์นี้ค่ะใครรับนะทักรวดโบราณล้อมรอบแบบนี้เลยน้องปิพันธ์เพียงเอาไปไข่พี่550บาทพอค่ะ550บาท,ทอพอนายพี่หลวงพ่อทับนะวัดทองไข่พี่ สายเหนียวในตำนานนพี่ไม่มีใครไม่รู้จักท่านนะคะนี่ค่ะเป็นการถักลวดโบราณเกา่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่คนสมัยก่อนนะไม่มีเลี่ยมกรอบเงินกรอบทองในพี่นี้ค่ะก็จะเลี่ยมนะคะพี่ด้วยการถักลวดนะคะแบบนี้เลยะคะ่ะพี่นี่ค่ะต้องเป็นบ้านคนมีเงินพี่ถึงจะเลี่ยมเงินเลี่ยมทองได้นะคะถ้าบ้านแบบว่าคนแบบเราๆนะพี่ได้ไปบูชาแบบนี้ถือว่ามีของดีมากๆแล้วนะคะพี่รายการนี้รายการที่3ค่ะเปิดแบ่งันก,กันไปค่ะพี่ใครโชคดีปิดก่อนไเท่านยินดีด้วยจริงๆค่ะ มาตอนนี้รายการนี้ใครพี่เป็นรายการที่4นะคะนี่หาพี่นี่ค่ะเป็นพระปิตาะะของหลวงปูน่นายพี่นาควัดห้วยจระเข้ค่ะมีรอยจานยันด้วยมือของหลวงพุนาคด้วยนะคะพี่องค์นี้พิเศษมากค่ะถักลวดล้อมรอบแบบนี้นะคะพี่เป็นการห้อยพระเครื่องนายพี่ของคนสมัยโบราณใครพี่นี่ค่ะเขาก็จะเอาลวดนายพี่มาถักขึ้นคอแบบนี้เลยใครพี่นี่ค่ะงามมากนายพี่สวยคลาสสิกตามตำรับตำราค่ะเป็นเนื้อไมฆกระพัดด้วยนะคะพี่ของหลวงูุนาควัดห้วยจรเข้จังหวัดนครปฐมใครพี่ดู งามมากๆไข่พี่เป็นเนื้อลรเอียดสิทธิ์ค่ะไม่ปลูกเส็จก็เข้มขังนะคะองค์นี้นะคะก็เลยขึ้นชื่อเรื่องความเหนียวความคงกระพันมากๆไขพ่พี่นี่ค่ะดูงามมากจริงๆไขพ่พี่มีรอยจานยันด้วยมือของท่านด้วยนะคะไขพี่จานล้อมรอบพระปิตาแบบนี้เลยค่ะใครศิษย์สายนายพี่หลวงปู่หน้าวัดห้วยจรเข้มไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยองค์นี้น้องมาเปิดแบ่งปันให้ไข่พี่ใครรับนะเปิดแบ่งปันกันไปไข่พี่5 5 0้าสบาทเท่านั้นค่ะมีแบบและองค์นายพี่ใครปิดไม่ทันน้องกาบขออภัยด้วยจริงๆนายพี่ องนี้ค่ะใครปิดก่อนปิดทันท่านแรกน้องยินดีปิดให้ทันทีนะคะพี่ใครปิดไม่ทันก็กดไลค์กดติดตามกันก่อนได้ค่ะพี่เดี๋ยวองค์ต่อไปนะคะอาจเป็นของพี่แน่นอนครพี่เพราะว่าแต่ละรายการไปไวเหมือนกันไดพี่มาตอนที่รายการนี้ค่ะเป็นรายการที่5ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นแรกนายพี่เนื้อเงินโบราณครพี่เนื้อหายยากเลยนะพี่เนื้อเงินโบราณปี2460ใครพี่ดูงามมากๆค่ะเลี่ยกรอบทองไมค์คอนนายพี่ เลี่ยมตามร้านทองตามข้างนอกนายพี่มีหลักพันนะคะเพราะว่านายพี่ทองคําตอนนี้นะคะห้าหมื่นกว่าแล้วค่ะพี่นี่ค่ะงามมากค่ะพี่เปรอร์เซ็นทองหน้ามีนายพี่แต่ไม่ได้เต็มเหมือนทองคําแท้นายพี่ไม่งั้นน้องเปิดราคาแบ่งปันแบบนี้ไม่ได้นะคะพี่ได้ไปนะคะใครก็คุ้มค่ะพี่เพราะว่าเลี่ยมเองตามข้างนอกนะคะมีหลักพันแล้วค่ะพี่แถมได้เนื้องเงินโบราณน,นะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อโสธรวัดโสธรมะลาลามไปครอบครองด้วยค่ะเป็นเหรียญเก่าแต่คมมากนะพี่ดู โอ้โหโคมชัดตาเปล่าเห็นเหนเลยค่ะพี่ตั้งแต่พอสอนาสองสี่หกศูนย์ให้พี่ดูนี่ค่ะสังคตินายพี่เมตตาดวงตาใบหน้านะคะตัวหนังสือคมเป็นแท่งเป็นสันเลยค่ะพี่นี่ค่ะเลี่ยมนายพี่เกียรติดีกับร้านทองเลยนะคะพี่นี่ค่ะงามมากนายลายเส้นลายยันคมคมใหพี่ดูเป็นเหรียญรุ่นแรกนายพี่นี่ค่ะ เนื้อเงินโบราณไขพี่ใครจะได้ของดีแบบนี้ไปครอบครองนะคะปิดให้ไวให้ทันนะคะเบอร์โทรที่ติดต่อนะคะอยากปิดนายพี่ขึ้นไว้ที่หน้าจอเลยเบอร์นี้เลยใครพี่0809532623น้องกว่าหนึ่งพันเพียง550บาทเท่านั้นไขพี่550บาทไถพี่ใครปิดก่อนพิทานะได้ไปนะพี่พร้อมเลี่ยมขอบทองไมค์คอนแบบนี้เลยไขพี่นี่ค่ะเนื้อเงินโบราณเหรียญรุ่นแรกนะคะหลวงพ่อโสธรนายพี่ปี2460ค่ะรายการนี้รายการที่5ไขพี่ใครปิดก่อนพิทานยินดีด้วยนะคะได้ของดีไปบูชาแน่นอน ตอนที่รายการนี้ไขรพี่เป็นรายการที่6กนะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดง่นแกไข่พี่สายหนีไดะแห่งเมืองเพชรเลยไข่พี่ดูงามมากนะหลวงพ่อแดงค่ะวัดเขาไม่ได้อีดไข่พี่เนื้อนีนายพี่ไม่บอกก็ทราบนะคะว่าเป็นเนื้อเงินโบราณแน่นอนไข่พี่ดูค่ะงามมากไข่พี่เป็นเนื้อนะคะที่ผ่านการใช้งานมานายพี่แต่เราไม่ว่าการไข่พี่ผ่านการใช้งานไม่ว่านะคะเหรียญเก่าแต่ต้องคมงามแบบนี้พี่ดูโอ้โหเม็ดตายังเห็นคมเห็นชัดนะพี่นะนี่ค่ะจมูกนายพี่ไม่หายเลยค่ะยังเห็นรูจมูกล่องน้ำหมาค่ะ ดูเอ็นคอต,ตึงๆนะพี่ตัวหนังสือคมเป็นแท่งเป็นสารแบบนี้เลยค่ะสร้างตอนนี้ท่านอายุนาพี่82ปีแล้วค่ะท่านอยู่ตั้งแต่สมัยสงครามอินโดจีนสงครามโลกครั้งที่2แล้วค่ะใครมีของดีหลวงพ่อแดงติดตัวนาพี่เป็นสายเหนียวราที่ได้รับการยกย่องมากๆใครพี่ นี่ค่ะงามมากนะครพี่อ,องค์นี้ลายเส้นลายยันคมคมค่ะเป็นเนื้อเงินโบราณน,นะคะพี่แล้วก็เลี่ยมกอบทองนะไมค่อนแบบนี้ค่ะพี่เลี่ยมแพงเลี่ยมหนาเลี่ยมดีมากนะคะพี่พี่ท่านใดรับบูชานะคะอ,องค์นี้นะคะพี่ออกตั้งแต่ปีหน้าสองห้านสามนะครพี่นี่ค่ะงามมากจริงๆค่ะน้องขอเปิดแบ่งปันเพียงนีพี่อ,องค์นี้ค่ะใครรับเปิดให้นายพี่ห้าร้อยห้าสิบาทพอค่ะเลี่ยมกอบทองไมค่อนให้หนาๆยังดีหน้าเกลียดเดียวกับร้านทองนะคะพี่เลี่ยมแบบนี้นายพี่เลี่ยมเองมีหลักพันแน่นอนค่ะพี่ดู งามมากนะพร้อมเึ้ื่อนคอกันเลยไข่พี่เห็นเมตตาคมๆแบบนี้นายพี่ตัดสินใจให้ไวเลยไข่พี่เพราะว่านะคะรายการของพระแดงนะพี่เป็นเหรียญที่ติดหนึ่งในห้านะคะที่ยอดนิยมตลอดการอยู่แล้วไขพ่พี่ลูกศรสายตรงเขาเก็บกันหมดแต่พี่นะองค์นี้มีหลุดมาเพียงหนึ่งองค์องค์นี้มีหลุดมาแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนายพี่ใครรับนะคะปิดให้ไวปิดให้ทันรายการนี้รายการที่องไขพ่พี่มาตอนที่รายการนี้ไขะพี่เป็นรายการที่7นะคะจะเป็นหลวงพุทวดไข่พี่หลังเตารีดนะพี่ดูเรี่ยมกอบเงินโบราณด้วยค่ะ เนื้อนี้เป็นเนื้อหายากมากค่ะพี่ดูนี่ค่ะจะเป็นเนื้อนะคะพี่สำลินะวะโลหะค่ะพี่ดูเนื้อหายากมากนะพี่มีส่วนผสมนะคะของเงินทองนาคแล้วก็โลหะอื่นๆนะพี่รวมทั้งหมด9ชนิดเลยนะคะพี่นี่ค่ะถือว่าเป็นมวลสารในพี่ที่นะคะต้นตํำรับของการโบราณเลยค่ะพี่ต้ององค์นี้นะคะพี่ดูหลังเตารลี่แบบนี้นะปี05ค่ะพี่ดูค่ะ งามมากเข้มขังมากนะพี่เนื้อนี้เป็นเนื้อตามหาหายากเลยค่ะแล้วก็หน้าตาหลวงู่ทวดนะคะคมงามแบบนี้เลยพี่จมูกเส้นหน้าผากหนะดวงตาขาะนี่ค่ะจมูกโด่งๆเลยพี่นี่ค่ะจะมีกระแสทองนะพี่แล้วก็มีนะคะเนื้อในพี่ที่เข้มขังศักดิ์สิทธิ์แบบนี้อยู่ในตัวเองค่ะพี่ดูงามมากค่ะดูกีบบัวนะคะดูนิ้วมือค่ะดูสังคติค่ะพี่ดูขาวที่เบ้าเก่าๆเลยนะคะพี่คมงามมากค่ะพี่คมตาเปล่าเลยนะคะองค์นี้ค่ะเลี่ยมกรอบเงินโบราณฉรุด้วยมือนะคะพี่ยกซุมด้านหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นหลังเลี่ยแบบนี้นะคะเป็นหลวงกุทวดหลังเตาลี่ค่ะวัดช้างให้ออกปี2505นะคะพี่ดูโอ้เนื้อศักดิ์สิทธิ์เขียมขังมากนะพี่เนื้อนะคะสำริดโลหะโบราณขหพี่นี่ค่ะงามมากใครรับองค์นี้น้องเพื่อนงพันเพียงเอาไปไขาพี่550บาท,ทอพอข่พี่เปิดแดงปันกันไปไขายพี่ใครปีกอมิทันยินดีด้วยนะคะน้องมีเพียงองค์เดียวเท่านั้นขพ่พี่หน้าคมหน้าชัดมากขาพี่ดูงามมากจริงๆขารายการนี้รายการที่เจ็ดขาพี่ ไข่นะคะปิดก่อนปิดทัน,ดนแรกยินดีปิดให้ทันทีเก็บเงินปลายทางได้ไข่พี่ขอพี่พี่ที่รับจริงนะไะพี่มาตอนนี้รายกันนี้ค่ะเป็นรายกันที่8นายพี่องค์นี้จะเป็นสมเด็จไข่พี่ใบหอ,อกนะของหลวงพ่อพงมค่ะวัดช่องแค่นะออกมาปี16นายพี่งามมากค่ะองค์นี้นะเป็นเนื้อทองระครังเลยนายพี่นี่ค่ะมีวันน่าเขียวอมเหลืองแบบนี้นะคะเป็นนายพี่สมเด็จใบหอกไข่พี่ใบหอกค,คือไม่ใช่ใบไม้นายพี่เป็นอาวุธของนักรบไข่พี่ เห็นนะคะพี่อาวุธของนักรบไหมคะที่ปลายด้านายพี่จะมีใบหอกอยู่ตรงนั้นไถยพี่นี่ค่ะทํามาจากนายพี่นะใบหอกนายพี่ของนักรบเลยนายพี่เป็นพิมพ์ใบหอกนะแบบนี้ไ่ะพี่ดูเนื้อนะคะจะโบราณเดิมๆแบบนี้เลยไ่ะพี่จะมีการย่นนะคะเล็กน้อยแบบนี้ค่ะเป็นเสน่ห์ของสมเด็จองค์นี้เลยไ่ะพี่สมเด็จพิมพ์ใบหอกนายพี่ของหลวงพ่อผมวัดช่องแคปีหนึ่งหกค่ะใครรับรายการนี้นะคะน้องผลิการพียเอาไปไห่พี่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะงามมากค่ะพี่ดู เียญคมกลิบหน้าหน้าเต็มอกชัดฐานค่ะนี่ค่ะมีนายพี่พิมพ์นะคะใบหอกแบบนี้เลยค่ะลายใบหอกนายพี่นี่ค่ะงามมากค่ะมีกระแสทองนะในเนื้อนายพี่แบบนี้เลยใครรับรายการนี้น้องผลิตภัณฑ์ให้ไครพี่ห้ารบาทเท่านั้นค่ะมาตอนที่รายการนี้ไครพี่เป็นรายการที่9ค่ะเป็นเหรียญแปะลงสีนะพี่รุ่นแรกรุ่นหนึ่งเลยนะคะไพี่ดูมีตอกโคตรนายพี่วัดนะคะสารเจ้าแบบนี้ไขพี่แล้วก็มีตอกคลัวภาษาจีนตรงหน้าอกไขพี่นี่ค่ะเป็นเนื้อทองแดงลมดําหน้ากาดทองนะพี่ดูงามมากค่ะ เห็นหน้านายพี่แปะลงสีนะคมคมแบบนี้เลยออกปีหนึ่งเก้านายพี่นี่ค่ะนี่ไขพี่ดูลายเส้นลายยันนะคมมากค่ะพอสอคมกีบไขพี่ใครที่ทํามาค้าขายนะพี่อยากให้นะคะลูกค้านายพี่ติดเรานะคะหรือว่าเข้าร้านนายพี่ต้องมีเก็บค่ะองคนี้นะคะพี่เป็นเนื้อนะคะทองแดงหน้ากากทองคําแบบนี้ไขรพี่นี่ค่ะงามมากไขพี่ใครรับรายการนี้น้องพันถึงพนเพียงนะเอาไปไขพี่ห้าร้อยห้าสิบาททอค่ะ ห้าร้อยห้าสิบาทพอขหมพี่หน้ากาคของแบบนี้นายให้พี่ดูงามมากค่ะลายเส้นลายยันนะคมกริบ่ะเป็นรุ่นแรกรุ่นหนึ่งเลยแปะลงสีนะคะคนจีนเขานายพี่จะมีติดล้านนะคะทุกบ้านทุกหลังเลยขายพี่รายการนี้ค่ะมาต่อที่รายการนี้ขายพี่เป็นรายการที่สิบนะจะเป็นเหรียญนั่งพานของพทิวัฒนทหารลรค่ะงามมากค่ะพี่ดูเป็นเนื้อเปียกทองคํานะออกปีสองห้าหนึ่งแปดค่ะเรียมกรอบนะพี่ปฏติกนะคะกันน้ําแบบนี้เลยค่ะไม่มีหูห่วงนะพี่ เจ้าของเดิมนะคะนําไปเลี่ยมทองคํามาก่อนนะแต่แกะทองไปขายแล้วพี่นี่ค่ะงามมากค่ะนี่ค่ะองค์นี้นะพี่ถ้าเหรียญไม่งามไม่คมจริงนะคะเขาคงไม่นําไปเลี่ยมกรอบทองคำนะพี่ดูงามมากค่ะองคนี้เป็นหลวงปู่ทิมนั่งคานปีหนึ่งแปดนะพี่ดูกระเสทองน้ําทองค่ะพี่ดูเห็นเส้นวงเดือนตรงนี้ไหมคะคมมากค่ะองค์นี้ใครรับนายพี่น้องปิดยหนังปันเพียงนะคะเอาไปค่ะหกร้อยบาทพร้อมส่งฟรีไปทางไปเลยพี่ งามมากนะพี่เป็นเนื้อหัวบล็อกเลยนะคะเนื้อต้นๆขะหลวงปู่ทิมวัดหารไล่นะคะปีหนึ่งแปดเรียกว่านะคะพี่พี่เหลี่ยนนะคะนั่งผ่านขาเนื้อเปียกของคําแทนนะพี่ดูหน้าตาหลวงปู่ทิมคมมากขาพี่พี่คมตาเปล่าคมเย็นเย็นเลยนะองนี้หกร้อยบาทรายการที่สิบขะพี่มาตอนที่รายการนี้ค่ะเป็นรายการที่11นะจะเป็นเหลี่ยนหลวงปู่หมุดขาพี่เรียกว่าเหลี่ยนโพคทซัพยนายพี่นี่ค่ะใครอยากนะพี่นะมีโชคลาภด้านการเงินต้องมีบูชาเหลี่ยนรุ่นนี้ค่ะหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะนี่ค่ะพี่ดู งามมากมีต่อโค้ดหมายเลขด้วยพี่หนึ่งห้านะคศูนย์เก้าค่ะเลขสวยเลยนะคะพี่ดูเป็นเนื้อนะคะเปียกทองคําค่ะพี่ดูลายเส้นราย,ยันคม,คมคมค่ะพี่พี่เลี่ยมกรอบนะคะจิวเวลรี่หนาๆค่ะเห็นหน้าตาของกุหมนนะคะคมงามแบบนี้เลยพี่ดูเมตาค่ะเส้นหน้าผากเส้นผมค่ะรูป,ประคำในพี่นี่ค่ะ ลวงปู่หมุดว่าบ้านจางจวัสรีสเกตนายพี่ใครนะคะอยากเก็บเหรียญนายพี่ที่อนาคตไานายนพี่ต้ององค์นี้เลยก่อนราคาจะขึ้นนะรีบบูชาไข่พี่องค์นี้ต้องผลัพันเพียงเอาไปค่ะ550บาทพอ550บาทพอไข่พี่ใครปิดก่อนมททานยินดีด้วยรายการนี้รายการที่11ค่ะ มาตอนที่รายการนี้ไขรพี่เป็นรายการที่12นะคะจะเป็นสมเด็จกูวังหน้าไขรพี่เรียกว่าสมเด็จพิมพ์ปกโพนะคะเนื้อแร่เหล็กไหลเจ็ดสีใพี่นี่ค่ะเป็นเนื้อแร่ในะพี่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆค่ะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะยิ่งเก่านะพี่เนื้อแร่นะคะจะไม่ได้เก่าตามนะพี่จะเปล่งประกายในพี่เป็นนะคะลุ้งเจ็ดสีแบบนี้ขึ้นมาเลยใครพี่เลี่ยมหนาเลี่ยมให้เลี่ยมดีด้วยนะคะเป็นนะคะพี่สมเด็จสายวังที่แท้จริงเลยไขรพี่พบที่กูวังหน้าหรือกูวพระแ,แก้วนั่นเองคะ่ะสมเด็จพระได้จาร์โตเปนะะรรน็นคนจ เป็นนะคะพิมเม็ดปกโพแบบนี้เลยค่ะพี่ปกโพคมๆนายพี่ดูค่ะแม่เหล็กดูติดนายพี่องค์นี้ค่ะฐานนะคะหน้าตาเสียนอกนะไม่มีแตกไม่มีซ่อมข่พี่นี่ค่ะหลังจะเป็นหลังเรียบแบบนี้เลยค่ะพี่เป็นสมเด็จกุวังหน้าสมเด็จสายวังค่ะของสมเด็จพระจาชานโตจะสร้างถวายให้พระราชวังนั่นเองค่ะพี่องค์นี้นะคะน้องประดิ่ันพี่ยังเอาไปข่พี่5้าร้อยบาทพอเปิดแบงปันกันไปข่ะพี่ใครวาสนาถึงสมเด็จพระเาชานโตนะคะจะได้ครอบครองนะพี่สมเด็จเนื้อนะคะพี่ ดีน่าเก็บแบบนี้น้องยินดีด้วยจริงๆค่ะเปิดแบ่งปันราคาไม่แรงเลยพี่หน้าร้านนะคะพี่มีเกือบหลักพันนะคะองค์นี้ขายพี่รายการที่ 12- 500บาทเท่านั้นมาต่อที่รายการนี้ค่ะเป็นรายการที่13นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่วไายพี่วัดลางหมันนะคะพี่ดูเรียมกรอบนะคะเงินโบราณขายพี่ด้านหลังเป็นหลังยันแบบนี้เลยสร้างตอนที่ท่านนะคะอายุ88ปีค่ะหลวงปู่แพลในพี่ขึ้นชื่อเรื่องความเหนียวเลยนะคะพี่เป็นสายเหนียวนะคะแห่งจังหวัดนคปรปฐมในพี่ในยุคหลังๆนี้อีกหนึ่งท่านเลยค่ะพี่นี่ค่ะ ดูค่ะเมตตาหลวงปู่แพ้วนายพี่คมกีบแบบนี้เลยค่ะหลวงปู่แพ้วนะคะปาว่าโรนายพี่นี้ค่ะเหรียญเจริญสุขขามีต่อโคตรยันนะคะตรงนะพี่ใต้อสนะที่ท่านนั่งแบบนี้ค่ะงามมากค่ะพี่เหรียญเจริญสุขนายพี่หลวงปู่แพ้วัดลังหมังค่ะเป็นเนื้อทองแดงเดิมๆเลยนะคะเมตตาคมกีบเส้นหน้าผากโค้งคมค่ะพี่ดูนิ้วมือนายพี่นี่ค่ะ กีบจีวรต่างๆนายพี่เลี่ยมรอบนะคะเงินโบราณยกซ้มหน้าหน้าแบบนี้ใครพี่พร้อมใช้พร้อมขึ้นคอเลยไม่ต้องเสียงเงินเพิ่มไปเลี่ยมเองนะพี่นะเลี่ยมเงินโบราณก็แพงนะพี่เดี๋ยวนี้นะคะนี่ค่ะเป็นเหรียญสายเหนียวนายพี่ใครเก็บได้เก็ตนะก่อนราคาจะแรงก่อนราคาจะขึ้นนายพี่น้องเปิดอันเปลนเพียงเอาไป500บาทพอค่ะรายการนี้รายการที่สิบสามใครพี่เหรียญหลวงปู่แพ้่นะเหรียญเจริญสุข,ขาต่อโค้ดคมๆแบบนี้เลยเนื้อทองแดงผิวเดิมเลยนะพี่เมตตาคมกีบค่ะหลวงปุ่แพ้วเปาโรนายพี่วัดนะคะลางหมันค่ะรายการที่สิบสามใคร มาตอนที่รายการนี้ค่ะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะจะเป็นไผ่พี่สมเด็จโปกโพก้าใบของหลวงพ่อปวยวะโคศิตารามค่ะออกมาปีหนึ่งสามแล้วนายพี่เลี่ยมก่อเงินโบราณค่ะด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมแบบนี้เลยงามมากค่ะพี่องค์นี้จะเป็นเนื้อใบลานเผานายพี่เกิดจากนะคะที่ท่านนะพี่นำทาพีนะคะที่ทําจากใบลานนะคะพี่ที่ชํารุดแล้วนําไปเผาไฟแล้วก็มากดเป็นพิมพ์พักแบบนี้ไขะพี่มวลสารจึงศักดิ์สิทธิ์นะพี่ดูคาบแช่น้ำมนต์นะพี่แล้วก็องค์สมเด็จองค์ปกโพนะพี่คมชัดนะทุกใบเก้าใบแบบนี้เลยค่ะพี่ดู งามมากค่ะพี่พี่สมเด็จโปโพก้าใบของหลวงพ่อควยวระโคศิตารามนะคะเนื้อหาดีน่าใช้มากค่ะพี่พี่เลี่ยมกรอบเงินโบราณด้วยนะคะพี่ดูค่ะขาบแช่น้ำมนต์นะพี่หน้าตาคิ้วจมูกหน้าสังคติวงแขนลำแขนค่ะฐานคมคมเลยนะคะพี่ปกโพก้าใบนะพี่เห็นหน้าใบไม้คมทุกใบค่ะพี่ดูงามมากค่ะด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีนะคะแล้วก็ฉรุ้ยมือแบบนี้ค่ะพี่เป็นการเลี่ยมเงินโบราณน,นะคะพี่ดู ถาเมฆทรณีนะคะลายเส้นนะคมแบบนี้เลยค่ะพี่ดูคาค่ะแช่นมนเก่ากืชเก่าถึงเลยหน้าออกปีหนึ่งสามค่ะเป็น,นปปหน้าสมเด็จปกครนายพี่พิมพ์ใหญ่นะเป็นพิมพรุ่นแรกของท่านเลยหลวงพ่อกล้วยว่าเขาสิตารามใครรับต้องเผิ่นพันเพียงเอาไปห้าร้อยห้าสิบาทพอใครพี่ห้าร้อยห้าสิบาทพอนะพี่เป็นพระหายแยกหน้าเก็บมากๆนะของหลวงพ่อกลวยไข่พี่รายการนี้รายการที่สิบสี่ค่ะใครปิดก่อนมิทานยินดีด้วยนะคะได้ของดีจาออกหลวงพ่อกลวยไปเก็บเลยนายพี่ มาตอนที่รายการนี้ขครพี่จะเป็นหลุ่ปุสุกนะรุ่นแรกค่ะรายการที่สิบ้านะคะนี่ค่ะวัดตาคลองมาขามเท่านะพี่มาพร้อมชุดชานหมากนะคะพี่แบบนี้เลยแล้วก็มีนะคะจีวรของหลุ่ปุสุกด้วยค่ะพี่ชานหมากเป็นชานหมากศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ท่านนายพี่ปลูกเสกเรียบร้อยนาพี่องค์นี้ค่ะดูค่ะมีจีวรแล้วก็สายศิลน,นี่ค่ะพี่ดูเมตตาคมงามนายพี่องค์นี้ค่ะเป็นเนื้อนะคะเหยักทองขายพี่นี่ค่ะดูกระแสทองน้ำทองขายพี่ไหมนี่ค่ะ หลวงปู่ศุกเหรียญรุ่นแรกนะปีสองสี่หกหกไข่พี่มาพร้อมชานหมากแบบนี้เลยนี่ค่ะมีสองเหรียญเลยนะคะพี่ใครบูชารุ่นนี้นายพี่เหมือนได้ของดีไปครอบครองน้าเก็บมากค่ะนี่ค่ะชานหมากศักดิ์สิบุรานายพี่แล้วก็นะคะมีจีวรของท่านด้วยค่ะใครรับรายการนี้น้องเปิตภัณฑเที่เอาไปไขยพี่ห้าร้อยห้าสิบาทพอค่ะห้าร้อยห้าสิบาทนะพี่นะองค์นี้ค่ะเปิดแบ่งัปกันไปไข่พี่รายการนี้รายการที่สิบห้าค่ะมาต่อนี่รายการนี้ค่พี่เป็นรายการที่สิบหกนะจะเป็นไข่พี่นี่ค่ะ เสือนะพี่เขี้ยวเสือนะคะของหลวงพ่อปานว่าของด่างค่ะพี่ดูมีรอยจานยันด้วยค่ะเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะพี่องคนี้ค่ะเป็นเขี้ยวเสือนะพี่รูเล็กๆแบบนี้นะพี่เขี้ยวเสือนะคะนี่ค่ะยิ่งรูเล็กนะพี่แสดงถึงความตันนะพี่ดูมีรอยจานยันนะพี่ล้อมรอบองค์เสือเลยหลวงพ่อปานนะคะเนี่ยค่ะสายเหนียวแห่งยุคเลยพี่นี่ค่ะเป็นเสือหันข้างนะพี่ดูรอยจานยันคมงามมากค่ะพี่ดูเมตตาดวงตาใบหน้าค่ะ เป็นเขี้ยวเสือแท้เลยนะคะพี่สายคงกระพันแขยวคาดไม่ควรผ้าไข่พี่องนี้นะคะนี่ค่ะขนาด๋ยวัดให้ดูนะคะพี่ยาวประมาณนะพี่สูงประมาณเกือบสองเซนค่ะนี่ค่ะพกพาในาพี่แล้วก็นาไปเลี้ยงพื้นคอในพี่งามมากนะองนี้ใครรับนะพี่เขี้ยวเสือหลวงพ่อปัน่า,นานของด่านนะพี่เป็นเขี้ยวเสือแท้ๆเลยองนี้ใครรับน้งเปิือนหวงพันพีงเอาไปหนึ่งพันสองร้อยบาทไขพี่ตัวยิ่งเล็กยิ่งแพงใะพี่เพราะหายา,ยากมากไขพี่นี่ค่ะงามมากจริงๆไขพี่นี่ค่ะ เพราะว่านายพี่สามารถนาไปเลี่ยมขึ้นคอได้ไข่พี่ยิ่งเล็กยิ่งแพงนะนี่ค่ะเขาเปิดกันนายพี่มี2 3, อ0สาอพันแน่นอนเพราะหน้าร้านน้องขายอยู่ที่2องวันห้านายพี่นะวันนี้ใครนะคะพี่เจอในไลน์นะน้องเปิดแบงปันไปไขพ่พี่เอาไปเท่านายพี่ที่น้องแบ่งมาเลยนะไขพ่พี่เอาไป1นึ่งพันสอบาททอเชี่ยวเสือนหลวงพนานว่าคองด่านนะเชี่ยวเสือนแท้ๆเลยไขยพ่พี่มาตอนนี้รายการนี้ค่ะเป็นรายการที่17บเนายพี่จะเป็นพระปิตาค่ะจัมโบนะคะของหลวงปู่ทิมวัดละหารไรค่ะเลี่ยมขอเงินโบราณแบบนี้ค่ะฝั่งเม็ดพลอยเศกด้านหลังไข่พี่ องนี้นะคะจะเป็นนายพี่พระปิตาเนื้อผงพายกุมารไข่พี่ผสมนะคะเนื้อนายพี่ว่านนะคะก้านมะลิไข่พี่ดูเป็นสีเขียวมรกตแบบนี้เลยนายพี่ผสมนด้เนื้อว่านก้านมะลิไข่พี่นี่ค่ะงามมากไข่พี่ดูนี่ค่ะนิ้วมือนายพี่วงแขนลำขาค่ะเป็นของหลวงปู่ทิมพระราหารไล่นะคะพี่ดูงามคมมากไข่พี่ดูนี่ค่ะน้อยคนจะได้บูชานะคะเพราะเป็นพระปิตาที่สร้างน้อยมากไขะพี่ไม่ถึงห้าร้อยองค์ค่ะ ของท่านเลยนายพี่พระพิตาจัมโบนายพี่แบบนี้เลยค่ะเนื้อผงพายกุมารผสม,มเนื้อว่านมะลินะพี่นะองค์นี้น้องเปิดหนึ่งพันเพียงเอาไปขายพี่500้อบาทพร้อมส่งฟรีไปทางไปเลย500บาทเท่านั้นขายพี่ฟังเม็ดพลอยเซกแบบนี้นะคะพี่ใครจะโชคดีปิดก่อนพิธานยินดีด้วยจริงๆมาตอนนี้รายการนี้ค่ะเป็นรายการที่13นะคะขอภายขายพ่พี่เป็นรายการที่18กันแล้วนะคะพี่องค์นี้ค่ะจะเป็นนคะพี่เหรียญะคะบาทน้ำมนต์หลวงพ่อรวยวัดโคติตารางขายพี่นี่ค่ะ งามมากมีรอยจา,ยานยันด้วยมือด้วยนะคะพี่เนื้อนี้นะคะเป็นมวลสารสศักดิ์สิทธิ์่พี่เป็นเนื้อทองฝาบาทนะคะพี่ลมดำขามพี่ดูจะมีกระแสะทองน้ําทองนะคะด้านหลังจะเป็นหลังยันนะ,ะมงกุฎพระพุทธเจ้าแบบนี้เลยไ่พี่จะเป็นนะคะองค์พระหล่อโบราณน,นะพี่เรียกว่าเหรียญห,หล่อโบราณนันะะ่นเองไ่พี่เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะพี่ที่หายากมากไ่พี่เป็นเหรียญนะคะเนื้อบนบน,บนเลยค่ะนี่ค่ะเห็นหน้าตาหลวงพ่อควยชัดเจนนะคะเป็นเหรียญกลมแบบนี้เลยค่ะเป็นการหล่อโบราณแบบแท้จริงเลยนายพี่ดู ลายเส้นลายยันคมคมค่ะใครรับรายการนี้น้องเลิตภัณฑเพียงเอาไปขายพี่ห้าร้อยบาทพอค่ะ <c oughs> มีรอยจารยันด้วยมือของหลวงพ่อรวยด้วยนะคะพี่ดูนี่ค่ะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะคะพี่ของท่านค่ะหนึ่งในหลวงพ่อในพี่จะสร้างเหรียญบาทน้ำมนต์แค่หนึ่งรุ่นเท่านั้นข่ะพี่องค์นี้ค่ะใครรับในพี่น้องเลิตภัณฑเดียงนะห้าร้อยบาทเท่านั้นข่ะพี่รายการนี้รายการที่สิบแปดค่ะมาตอนที่รายการนี้ขายพี่เป็นรายการที่สิบเก้านะคะจะเป็นเหรียญค่ะรุ่นแรกของหลวงปู่ทวดบะช้างให้ขายพี่เป็นเหรียญหัวโตนะคะด้านหลังเป็นหลวงปู่ท เป็นพิมพ์ฉลุแบบนี้นะเป็นเนื้อทองผาบาทลมดําไข่พี่น,นี่ค่ะเมตตาหลวงปู่ทวดยังหิ้โคมเหนชัดนะพี่องค์นี้ค่ะเป็นนะคะเนื้อที่พิมพ์นแจกกรรมการขาพี่ใครรับรายการนี้น้องเปิดปานเพียงเอาไป5้าบาทพร้อมส่งฟรีไปทางไปเลยค่ะ5้ารบาทเท่านั้นข่พี่เมตตาคมๆนะพี่วงแขนํำแขนนะคะเป็นพิมพ์ฉลุแบบนี้เลยคมงามมากข่พี่ใครรับรายการนี้นะปีดให้ไวตัดสินใจให้ดีค่ะออกมาปี2500อแล้วข่พี่เป็นเหรียญฉลุนะพี่จ้างนะคะน้อยมากข่พี่เป็นเนื้อบนบนเลยนะคะรายการนี้รายการที่19ค่ะ มาตอนที่รายการนี้ใครพี่เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะจะเป็นมีดหมอหลวงกว็เดิมว,วัดหนองโคค่ะพี่ดูนี่นายพี่เลี่ยมขอบปฏิกกันน้ํานะคะพี่พร้อมขึ้นคอกันเลยนี่ใครพี่ดูแหน่เป็นแหน่เงินทองนาคนายพี่ใบมีดเป็นโลหะโบราณตามตำรับตำราเลยใครพี่นี่ค่ะเป็นรอยจานยันศักดิ์สิทธิ์แบบนี้นะคะพี่นี่ค่ะพร้อมขึ้นคอเลยนะคะเป็นมีดหมอขนาดนายพี่เกือบห้านิ้วนะคะพี่นี่ค่ะโอ้ห้านิ้วเลยไขรพี่ห้านิ้วพอดีๆนะคะนี่ค่ะ ขึ้นคอได้ไขรพี่ใครรับเล่มนี้นะมีดหมอนพ่าเดิมวัดหนองโพขครพี่ดูค่ะใบมีดเก่าๆนายพี่มีดหมอสายเหนียวในตํานานนะคะลูกศรสายตรงนะคะพี่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งค่ะพี่ดูแหนเป็นแหนเงินทองหน้าไคพี่นี่ค่ะแกะจากงานไรพี่แกะจากส่วนของปีกงานนะคะแต่เป็นงานแท้ไครพี่องคนี้ใครรับนะน้องปัน่ปันเพียงเอาไปใครพี่900บาทพอค่ะ900บาทไครพี่แค่ค่าง,งานก็ไม่ได้อะไรแล้วใครพี่จะส่งให้ฟรีด้วยค่ะ รายการนี้ใครพี่เปิดแบ่งประกันไปค่ะเปิดแบ่งให้นายพี่คนที่โชคดีผ่านมาเห็นเท่านั้นค่ะใครนะคะว่าสนาถึงหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็ได้บูชาไปค่ะเป็นมีดหมอแท้ๆของท่านเลยมาตอนกันที่รายการนี้ค่ะเป็นนะคะพี่มีดหมอนะคะที่เล่มเล็กนายพี่ขนาดนะคะประมาณนายพี่นี้ค่ะ3มนิ้วครึ่งน,นะคะพี่ดูขึ้นคอห้อยคอได้ค่ะเล่มยิง่งเล็กยิ่งแพงนะคะของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะด้ามเป็นด้ามงานนะคะพี่แหนเป็นแหนเงินได้พี่แบบน,นี้เลยค่ะพี่ดูมีสายสินพันรอบด้วยนะคะพี่ ุดยอดความคงกระพันชาตีค่ะพี่ดูลายใบมีดนะพี่โลหะโบราณแบบนี้เลยค่ะเข้มขังไหมคะพี่พี่อมพื้นคอกันเลยนะคะใครชอบแบบไหนนะคะปิดทันนะพี่ยินดีด้วยจริงๆค่ะมีเพียงนะคะแบบดะหนึ่งองค์เท่านั้นค่ะ mm hmm. เล่มนี้น้องเปิดฟนันเพียงเอาไปขายพี่ดูค่ะเกากึกมากนะคะเอาไปนะเล่มนี้เอาไปขายพี่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทพอเจ็ดร้อยห้าสิบบาทพอขพ,อพี่ปิดให้ไวปิดให้ทันนะคะรายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดขพี่เปิดแบ่งให้ค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้ค่ะรายการที่ยี่บสองนะรายการสุดท้ายของ EP นี้แล้วค่ะพี่เป็นชุดพระปิตานะคะของหลวงปู่ต๊ว่าไปดูชิมพีค่ะเป็นชุดกรรมการนะพี่มีทั้งหมด3าองค์สามเนื้อสามทีมเลยค่ะพี่ดูงามมากค่ะองค์แรกจะเป็นพระปิตาข้างกระหนค่ะพี่องค์ที่สองจะเป็นพระปิตาจัมโบสององค์ที่3าจะเป็นพระปิตามหาเสน่ห์ค่ะพี่ดูนิ้วงามคมทุกองค์่ะพี่ดูองคแขนลำขาค่นนี้ค่ะเป็นพระปิตายุคแรกยุคต้นเลยนะคะพี่นี่ค่ะจะมีต่อโค้ดคำว่าหลวงปู่ต๊ะว่าไปดูชิมพีแบบนีีี้้้เเเเลยยนนนือขาาจะะะรกว่ค เนื้อเกสรแช่น้ำมนค่ะพี่ดูเห็นข้าวแช่น้ำมนไหมคะพี่องค์กลางนะคะจะเป็นองค์จัมโบน้นายพี่เรียกว่าพระปิตาจัมโบ้สองค่ะปลูกเสกสามปีสามไตมาสเลยนายพี่ชุดกรรมการชุดนี้ต่อโคดยันดวงนายพี่ต่อโคตชื่อหลวงปู่แล้วก็ต่อโคตวัดประดูจชิมพีแบบนี้เลยข้าวแช่น้ำมนไข่พี่นี้ค่ะเดิมๆมเก่าคือแบบนี้เลยนิ้วมือนายพี่นิ้วเท้าค่ะมีนายพี่ตะกุดทองสองดอกแบบนี้เลยค่ะงามมากจริงๆไข่พี่ใครได้รับชุดนี้ไปนะคะคมงามถึงท่านแน่นอน ปูกเสก3ปีเลยพี่ตั้งแต่ปี2521จนถึงปี2523นะคะพี่ดูข้าวแช่น้ำมนตเก่าๆนะคะองค์นี้จะเป็นพระปิตาข้างกันหนกค่ะมีนะเส้นผมเป็นมวลสารด้วยค่ยพี่ของท่านเลยนะคะหลวงปู่โตเอาไปดูชิมพีค่พี่งามมากนะคะนิ้วมือนะพี่ตะกุดค่ะเดิมๆแบบนี้เลยใครรับชุดนี้น้องฝนพันเพียงเอาไปไ่พี่550บาทพร้อมส่งฟรีปทางไปเลย 5 5 0บาทเท่านั้นไข่พี่ปิดให้ไวนะคะตัดสินใจให้ทันเลยไขยพ่พี่องค์นี้รายการนี้เป็นชุดพระปิตาชุดกรรมการหายยากมากนะคะได้รับไปทั้งหมด3องค์แบบนี้เลยค่ะเป็นเนื้อเกสรแช่น้ำมนไคพี่หลวงตตปู่โตไปดูชิมพีนนะคะกอทมไข่พี่ใครวาสนาถึงท่านก็ได้ไปบูชาเป็นท่านแรกค่ะรายการนี้ไขพ่พี่รายการที่22เปิดแต่งักันไป5 5 0บาทส่งฟรีไปทางถึงหน้าบ้านกันเลยค่ะวันนี้ครบทั้งหมดแล้วนะคะครบทั้ง22รายการไข่พี่ใครอยากบูชาองคไหนนะคะปิดให้ทนันนายพี่เบอร์โทรขึ้นไว้ที่่หน้าจอคะ จดเบอร์โทรน้องไว้ก่อนได้ค่ะพี่อยากบูชาหรือสนใจรายการไหนยกหมูใสายดนใสตรงมาได้เลยค่ะวันนี้ขอพระคุณทุกการติดตามและการบูชามากๆค่ะพี่แล้วพบเจอกันใหม่ในอีพีถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ